ดีค่ะทุกท่านตอนนี้ แม่จูนชาแนลนะคะ พามาที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ มาดูตลาด ตลาดห้านาทีนะคะ ตลาดห้านาทีนะคะ ซึ่งแม่ค้า จะลงจาก รถไฟขบวนนี้เวลาแปดโมงนะคะ เพื่อที่จะเอาของมาขาย นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตลาด ห้านาทีที่หน้าสถานีรถไฟที่ในบริเวณสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะ คนหนาแน่นมากซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ เป็นวันหยุด คนก็จะเยอะหน่อย ขออนุญาตถ่ายนะคะ ผักสดๆจากสวนนะคะ ชาวบ้านเขาปลูกกัน โอ้หัวไชเท้า สวยงาม สวยมาก เดี๋ยวจะพาดูเดินดูก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้าง ตอนนี้จราจร แน่นอั่งนะคะจราจรหนาแน่น <laughs> อืมสองข้างทาง อืม ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะ ถุงเท่าไหร่คะคุณยาย
สิบบาท ปลาหวานสามสิบบาทจ้ะ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะ
ไก่ปะครับไก่ไก่ครับไก่บ้านตัวใหญ่อ้วน สามสิบห้าบาทค่ะยี่สิบห้าบาท
ถ่ายบรรยากาศให้ แฟนๆ YouTube ได้ชมกันนะคะ
ตลาดก็มีตลาดจ้าพัฒนาจ้า
ตลาดรถไฟ นี่ตลาดห้านาทีรถไฟนะคะ <coughs> อันนี้มีของหวานมีมันเชื่อม
มันเชื่อมค่ะน้ำตาล
โอ้ อันนี้ผักอะไรคะเนี่ย
นี่ไม่ไปอยู่ข้างหน้า
ผักกาดอะไรคะงามมากเลย
อันนี้ชุนฉ่ายค่ะ และกวางตุ้งค่ะคะน้าไม่มีคะน้าอ่อนๆก็มีนะคะ
ไอ้ไอ้ตอนขายหมดตั้งแต่โดนแล้ว
อันอันนี้อันนี้ขมไหมคะ
ผมค่ะเขาไปต้มต้มจับฉ่ายค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะ ไข่เค็มค่ะไข่เค็มไข่สดค่ะ
โอ้ ไข่เป็ดจาก
ไข่สดก็สวยๆค่ะ
ไข่เค็มไข่สดนะคะ ไอ้ยายตอนมันขายหมดแล้วที่
ไข่จากฟาร์ม ปูถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
สามสิบค่ะ
โอ้ ปูก็มีนะคะ ปูนาก็ยังมี ขุดเอาเองใช่ไหมคะ ได้เวลาหาบแล้วเหรอคะ ห้านาที เนี่ยเขากำลังเตรียมตัวหาบไปแล้วนะคะ ใครมาทันก็ทัน <laughs> มาไม่ทันก็ไม่ได้ซื้อ นี่เขาเตรียมตัวหาบไปตลาดแล้ว ไปขายที่ตลาดไหนคะเนี่ย ตรงนั้นเลย อ๋อ ก็ไปตลาดสด แต่ไปตลาดโพนี่ ไปตลาดโพนี่ไปทุกคนเลยใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วก็จะไปตั้งแถวที่ตลาดโพ ประมาณกี่นาที แป๊บเดียวเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ ตลาดสดนี่ไปวางยังไง วางตรงไหน อ๋อ หาบขายในตลาดเลย อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตนะคะ
มาจากไหนคะ
มาจากช่อง YouTube ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ลง YouTube ค่ะ
วันนี้พวกกระบี่ก็มานะ อยู่กระบี่นะมาน่ะ
ช่อง YouTube ของบุรีรัมย์นี่เลยค่ะ ลง YouTube ให้แฟนๆได้ชมกัน สวยงามมาก คือไม่เคยเห็นเหมือนกัน อยู่บุรีรัมย์มาเจ็ดปีก็ไม่เคยเห็น
วันนี้เจอของจริงเลยเนาะ
ค่ะ อยู่บุรีรัมย์มาเจ็ดปีแล้วนะคะ เจ็ดแปดปีแล้วเนี่ย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ด้วยนะคะนี่เห็นไหม
ค่ะ
พร้อมตำค่ะ
โอ้ เนี่ย เห็นไหมคะ
พร้อมตำเลยนะจ๊ะ
ทันสมัยมากเลย
มะละกอนี่ก็สูตรนะจ๊ะหัวแรมค่ะ
อืมอันนี้มะละกอสุก อื ม มีทุกอย่างเลย
จ้ะ
ใครอยากมาเที่ยวชมที่บุรีรัมย์นะคะ สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะ
มีทุกอย่างของบ้านนอก
ทุกเช้าใช่ไหมคะ ทุกเช้า
แปดโมงค่ะแปดโมง
แปดโมงเช้าทุกวันนะคะ
กล้วยไหมจ๊ะ เขาเรียกตลาดห้านาทีนะจ๊ะ
ตลาดห้านาทีแปดโมงเช้าทุกวันนะคะ จะมี
สับปะรดหวานกรอบค่ะ
จะมีมาขายนะคะ ของชาวบ้าน ชาวบ้านอันนี้คือเขาปลูกเองนะคะ เขาเอาของที่บ้านเขามาเอง
เองเลยค่ะ
อืม
เองเลยจ้าเก็บตอนเช้ามาแต่เช้าๆเลยค่ะ
เออผักมันสวยว่ะ
สิบบาทสิบบาทนะจ๊ะ
อันนี้มะกอกนะคะ ไม่ใช่มะเงกนะคะ
มะกอกกับส้มมอจ้ะ
กินได้นะคะ
มะเกะกับมะงอกอยู่ด้วยกัน
กินได้นะคะ หัวไม่โน หัวไม่โน หัวไม่โน
ค่ะผักชีต้นหอมสิบบาทนะคะได้อะไร
แม่ค่ะแม่ค่ะมีหมากสมหม้อบอบอท่านมีจ้า ไม่ใช่ยาม
แม่รักลูกเบิร์ตอยู่บ้าน
<laughs> ไม่ใช่ยาม ผักนี้ห้ามกินนะคะ นี่ค่ะ คนที่มีสามีห้ามกินนะคะ
ให้ผัวกินได้
คนที่มีผัวแล้วห้ามกินนะคะ ผักลืมผัว <laughs> ผัวก็ห้ามกินเดี๋ยวลืมเมีย เอามีลูกเผือกสวยๆ เสียดายเนาะเรากินเผือกไม่เป็น
พร้อมพร้อมตำ
พร้อมตำ ง่ายมาก
ดีแล้วดีแล้ว
เขาเตรียมตัวย้ายแล้ว
เตรียมตัวย้ายแล้ว ไปตลาดโพเด้อ
นี่ไง ไก่ย่างเจ้าดัง
จ้า
เจ้าดังที่สุดที่ตามมาถ่ายเนี่ย เพราะว่าไก่ย่างเจ้านี้แหละ
อร่อยมาก
มาไม่เคยทันค่ะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> มาไม่ทัน หมูยอ หมูยอ หมูยอบุรีรัมย์นะคะ ไม่ใช่หมูยออุบลเด้อ โอ้ยผักซี่
สวยผักซี่ห้า
มัดเท่าไรล่ะนี่
สิบบาทเจ๊
ป๊าดมัดละสิบบาทเมาในนี่ป้าเมาให้แน่นี่ งาม งามผักชีสิบบาทเหมาให้หน่อย เหมาทั้งหมดนั่นเลยห้ากรัม เนี่ยเบิร์ดเนี่ยโดนเหมาหมดนี่นะคะ
อะไรดีครับเอาอะไรดีครับ
อะไรด
ไก่มีลาบปูมี
ี มีอะไรที่ไม่ดีไหมคะ
มีดีอยู่
เอาอะไรดีครับวาสันเนาะ
อะไรดีครับเลือกดูนะครับผักมีนะครับ
นี่ออมกระปูก็มีนะคะ
อ่อมปูลาบปูนะครับ ไก่ตัวนี้ร้อยเก้านะครับลดให้แล้วนะครับ
ออมกระปูถุงเท่าใดนี่
ยกจาก ฮะ
ออมกระปู
ลาบปูสิบบาทครับ
ถุงละสิบบาท
ใช่ครับแค่สิบบาทเองครับ
นี่ผักสลัดผักซิบซิบก็มีนะคะ
สิบบาทค่ะเลือกเลยจ้ะ
คะน้าอ่าคะน้าฮ่องเต้คะน้าฮ่องเต้มัดเท่าไหร่นี่
สิบบาทค่ะ มัดใหญ่ๆเลยค่ะ
จักต้นเนี่ย
สองต้นก็ใหญ่เกิน
ต้นละห้าบาท
ใส่ถุงไม่ได้
ยังไม่จบนะคะทุกท่านนี่ เยอะมาก นะคะ สาธยายไม่หมดว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ก็ค่อยๆเดินให้ดูแล้วกันนะคะ <laughs> ทางนี้เรายังไม่ได้เดินเลยเนี่ย หน้าเนี้ยเรา
แจ่วปลาร้าธรรมดาสิบบาทนะคะ
อ่า
เจ๊ส้มตำก็มีจ้าข้าวผัดสิบบาท ต้มยำขาหมู
จะพยายามไม่มาเดินที่นี่ เพราะว่ามีแต่แนวให้เราอ้วนๆนะนะ
มีแต่แนว
มีแต่แนวให้เราอ้วนๆนะไหม
อันนี้ธรรมดาปลาร้าก็มีแม่
หมูแดดเนื้อแดดจ้า
ข่อยบ่มักใส่กรอกข่อยบ่มักหมูแดดเดียวข่อยมักไม่ค่าตะปูงามๆไหม เออตะปูงามๆหน้าตาสดใสเลยขนาดตื่นตะเด็กได้เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องผ่าน <laughs> โอ
ปลาจอม้จ้า
ปลาจอม
ปลาจอม
ปลาจอมปลาจอมไม่ใช่กุ้งจอมปลาจอม
ปลาจอมกุ้งจอมนั่นแหละ
ตาไข่เบิ้งเลยค่ะพี่
ผสมจ้ามีกุ้งผสมจ้า
ผสม ถุงละจักบาทเนี่ย
ถุงยี่สิบครึ่งโลสี่สิบ
อืมโลละจักบาทเนี่ย
โลแปดสิบจ้า
โอ้ นี่มะระนี่ก็ปลูกเองใช่ไหมคะ
ค่ะมะระเองค่ะ
โอ้ดูคุณยายปลูกผัก สวนอยู่ที่ไหนคะคุณยาย
ค่ะ
สวนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่น้องเต็งค่ะ
โอ้มาจากกระสังทั้งหมดเลยใช่ไหม
น้องเต็งกระสังจ้าแต่อันนี้เป็นของเขาค่ะ
อืมดูมะระแกปลูกเองนะคะทุกท่าน
อันนี้เป็นของ
อันนี้กำเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สิบบาท
อืม
บาทสิบบาท
โอ้หอมสิบหอมนี่สิบบาท
เอาไม้สามกรัมยี่ห้า
หนูไม่ได้ใช้อะค่ะคุณยายหนู
ช่วยยาย เด้อ
ค่ะ หนูเห็นมันงาม ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะคะ เก็บกันหมดแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มทยอยเก็บแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มทยอยเก็บแล้ว
สะเดาเริ่มขายแล้ว
แต่ดาวเริ่มมีแล้ว เออมีคุณยายคนหนึ่งก็นั่งขายอยู่ถุงละสามสิบเดี๋ยวจะไปอุดหนุนเมื่อกี้บอกว่าขอถ่ายบรรยากาศก่อน สะเดาน้ำปลาหวาน กระปูนะคะ กระปูถุงจักบาทละนี่ค่ะ ถุงละยี่สิบ ตกโลเท่าไหร่นี่ค่ะ ปูนี่ ไม่ตก นับตัวขายใช่ไหมคะ เป็นขีดบ่ อ๋อ อันนี้สิบห้าหรือยี่สิบ นี่แม่จูนเหมาปูนาไปทำปูดองน้ำปลานะคะ นี่ เหมา นี่บรรยากาศว่างเปล่าแล้วนะคะ ตอนเนี้ยห้านาทีไม่หรอกครึ่งชั่วโมงอยู่ <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมง เขาเรียกให้มันติดปากคือห้านาทีนะคะ แต่จริงๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ นะคะ ตั้งแต่ตอน ลงมาตอนนี้อ่าประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ นะคะ เก็บกันหมดแล้ว ก็จะ เงียบทีนี้ เขาก็จะ เขาก็จะหาพากันไปวางทางนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้คือลูกชิ้นยืนกินนะคะ ลูกชิ้นยืนกินของหน้าสถานีบุรีรัมย์นะคะ เนี่ยค่ะ ในสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมแวะชมแวะทานลูกชิ้นได้นะคะ แวะอุดหนุนได้นะคะ มีลูกชิ้นมีหลากหลายเจ้ามากเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แม่จูนก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปแม่จูนชาแนลด้วยนะคะ ช่องแม่จูนชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะ ไปถ่ายทำที่ไหนอีกก็ ต้องรอรอคอยติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ